สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องของหลักสามลอล้านความรักป้องกันเชื้อไวรัสค่ะ มาเริ่มที่ลอที่หนึ่งค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังการทานอาหาร เข้าห้องน้ำสาธารณะ ล้างกับสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนและหลังการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หรือเมื่อเราใช้สิ่งของร่วมกันในที่สาธารณะค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของราวบันได ลิฟท์ที่กดชักโครก ลูกบิดประตูนะคะ แล้วก็การล้างมือนี่แหละค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ หลอที่สอง เลี่ยงการใช้ของร่วมกับผู้อื่นค่ะ เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม ผ้าเช็ดหน้า เลี่ยงการสัมผัสกับผู้ที่มีอาการป่วยเป็นหวัดนะคะ หลีกเลี่ยงที่มีผู้คนแออัดหรือพื้นที่ระบาด หากจำเป็นนะคะ ควรจะใส่หน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ หลอที่สาม ลดการแพร่กระจายเชื้อโดยการลดการอยู่ในที่ชุมชน พักผ่อนอยู่กับบ้าน หรือลดการทำกิจกรรมในที่ที่มีคนอยู่มากนะคะ เป็นการช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะ และเมื่อมีอาการไอจามนะคะ ควรจะใช้หน้ากากอนามัยหรือกระดาษทิชชู่ปิดนะคะ หรือใช้ต้นแขนด้านในปิดปากปิดจมูกนะคะ เมื่อใช้แล้วก็ให้ทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดค่ะ หากเจ็บป่วยให้หยุดเรียนหยุดงาน และสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีอาการน้ำมูกไอเจ็บคอหอบเหนื่อยมีไข้ ถ้ามีอาการดังกล่าวแล้วนะคะ ให้รีบสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ แล้วรีบไปพบแพทย์ที่ใกล้บ้านให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Thai Herb at Home ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ